สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามีอะไรจะบอกมาจะพูดมาบอกมาพูด เราอยากจะรู้นะว่าเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์เพื่อนๆทุกคนทุกคนทุกคนอะตอนแรกตัวเองไม่ได้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ แล้วก็มาขอเราเป็นเพื่อนพอได้เป็นเพื่อนแล้ว เป็นหมื่นเป็นแสนแล้วหรือพบความหมายของตัวเองแล้ว แล้วก็มาบอกคนอื่นเขาแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่แฟร์เลยนะคะส่งเอาไว้ให้เพื่อนๆฟังนะคะ หรือใครที่มาเห็นคลิปนี้ ขอสอนมารยาทของพี่ๆเลยค่ะ ตามมาตามกลับนะตามมาก็เป็นเพื่อนกัน ถ้าอยากจะเป็นคนอยากจะมีผู้ติดตามมากขึ้น ก็กรุณาอย่าทำตัวไม่น่ารักแบบนี้นะคะ เป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันเลย ถ้าอยากทำตรงๆดูใน TikTok นะคะ ขอบคุณค่ะ
ข่าวล่ามาแรง TikTok จะช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้สำหรับคนที่เล่นฟีเจอร์นี้ นั่นก็คือฟีเจอร์ Story เพราะเขาอยากผลักดันให้เหมือน Story ของ Facebook นั่นเอง ดังนั้นทุกคนออกมาเล่น Story กัน ข่าวสารดีๆแบบนี้รีบแชร์ให้เพื่อนรู้